สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่กับน้องดาอีกแล้วนะคะที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงค่ะพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด By ดานั่นเองค่ะวันนี้นะคะมาอยู่กับรถของตัวที่น้องดาขายดีอีกตัวรุ่นหนึ่งเลยนะคะคือตัวรุ่น 4 ประตู XLS ค่ะคันนี้นะคะของตัวรุ่น XLS ของเรานะคะมีทั้งกระบะตัวแคปนะคะแล้วก็ตัว4ประตูค่ะของเขานะคะในรุ่น XLS ของเรานะคะจะมีเฉพาะรุ่นเกียร์ออโต้เท่านั้นนะคะอย่างเช่นคันนี้เป็นตัว4ประตูเกียร์ออโต้นะคะราคาจำหน่ายของเขานะคะอยู่ที่ 879,000 บาทค่ะน้องดาวนะคะมีโปรโมชั่นให้กับลูกค้านะคะสำหรับรุ่นตัว XLS นะคะทั้งแคปและ4ประตูนะคะส่วนลดรับไปเลย 100,000 บาทค่ะเหลือคันนี้นะคะเพียงราคา 779,000 บาทเท่านั้นเองค่ะหรือลูกค้านะคะจะเลือกรับเป็นตัวดอกเบี้ยพิเศษนะคะ 0% นะคะเพียงดาวเริ่มต้นที่ 20% เท่านั้นค่ะรับไปเลยดอกเบี้ย 0% ค่ะหรือลูกค้านะคะจะเลือกเป็นฟรีชุดแต่งเต็มแบบคันนี้นะคะก็สามารถเลือกรับได้เช่นกันนะคะหรือจะออกรถเป็นแบบขั้นต่ำนะคะเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ 19,000 บาทก็สามารถออกรถได้แล้วนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มรับชมกันนะคะว่าวันนี้น้องดาตกแต่งรถตัว XLS สีน้ำเงินสียอดฮิตยอดนิยมของน้องดาตอนนี้ตกแต่งออกมาเป็นสไตล์แบบไหนกันบ้างนะคะเริ่มเลยค่ะในส่วนของตัวด้านหน้านะคะน้องดาได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นตัวกระจังหน้าแบบตัวของตัวทรง Raptor ค่ะทำฟอนต์เช่นเดิมเลย FORD สีดำแต่กระขอบสีแดงแบบนี้นะคะแล้วก็ไฟด้านบนเป็นตัวไฟ LED 3 จุดสีส้มนั่นเองนะคะกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะพร้อมห่วงโอเมก้าเพราะห่วงลากจูนด้านล่างนะคะยึดคัสซี1ตำแหน่งนะคะแล้วก็ไฟของเขานะคะตัวรุ่น XLS ของเราเป็นไฟแบบ Multi Reflector LED นั่นเองค่ะตัวนี้นะคะเป็นไฟวิ่งกลางวันได้ดีมากๆเลยนะคะเพิ่มความสว่างค่อนข้างได้ถือว่าประสิทธิภาพดีเยี่ยมนะคะเวลาวิ่งกลางคืนก็ถือว่าไฟสว่างมากนะคะแต่ไม่บดบังนะคะในส่วนของตัวการแยงตาของผู้โดยสารที่สวนมานะคะลูกค้าถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วก็ดูเป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่น Next Gen ด้วยนะคะ ถัดด้านข้างมาเลยเป็นขนาดคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วเป็นแบบหมุดนะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านค่ะ ไม่ได้ยึดเจาะตัวรถแต่อย่างใดเช่นเคยนะคะ ตัวนี้ก็ยิงงานซิลิโคนพร้อมกับตัวลายแบบล้อแม็กแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นลายล้อแม็กของตัวรุ่นมาเวลค่ะของ Cosmic นั่นเองนะคะ เป็นตัวขีบเงินนะคะ จับคู่กับตัวยาง Monster AT 3 เช่นเคยค่ะ สเปคของเขานะคะ 265/70 R16 ค่ะ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะคะของเขาเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แล้วก็ขนาดของเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังมาแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร กระจกด้านข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ถ้าเป็นรุ่น XLS นะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้พร้อมกับที่ปรับอัตโนมัติมาให้แล้วด้วยนะคะกันสาดบานหน้าบานผู้โดยสารติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตัวรุ่นนี้น้องดาติดตั้งในส่วนของตัวลายติ๊กเกอร์คำว่า Ranger แล้วก็ตัดกับคำว่า Wildtrak สีแดงแบบนี้นั่นเองนะคะ เป็นลายไฟจนถึงด้านหน้าจนถึงด้านหลังเลยนะคะ แล้วก็ตัวรุ่น XLS ของเรานะคะ ภายในนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นดีไซน์เดียวกันเลยนะคะ กับตัว Next Gen เกือบทุกๆรุ่นนะคะ คอนโซลเป็นคอนโซลหรูหรานะคะ แล้วก็ตัดด้วยกับสีเทาแลมโบค่ะ กุญแจเป็นกุญแจรีโมทมาให้แล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบตัวไฟหน้าออโต้มาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับปุ่มที่ปรับองศานะคะ ในการสูงต่ำของตัวรถด้วยนะคะเผื่อรถบรรทุกเยอะนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัว กล้องดิจิตอลเป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว ไอหน้าจอดิจิตอล 8 นิ้ว ตัวหน้าจอกลางขนาด 10.1 นิ้วนะคะ แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto หัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ พร้อมกับตัวที่เสียบนะคะ USB นะคะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ลูกค้าเบาะเป็นเบาะคู่หน้ากำมะหยี่ค่ะ ตอนหลังนะคะก็จะเป็นตอนหลังที่นั่งได้ทั้งหมด 3 ท่านเลยนะคะ รองรับ ISOFIX ให้แล้วด้วยนะคะ ในตัวรุ่นนี้นะคะ แบบนี้เลย ตอนหลังติด roll bar ตัวยอดฮิตของ Outlander GT ค่ะ ตรงรุ่นยึดมัดสัมภาระได้เท่และดูหล่อด้วยนะคะคันนี้นะคะ ไฟท้ายค่ะเดิมๆจากตัวโรงงานเองเลยนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมคือกันในส่วนตัวกาบท้ายของเขานั่นเองค่ะ ก็คือทำเป็นพื้นสีดำตัดกับขอบสีฟอนต์ในโปรดีสีดำตัดกับสีแดง โลโก้รุ่นนี้เรามีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะคะ ขึ้นที่หน้าจอเวลาที่ลูกค้าถอยหลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 พร้อมกับตัวรุ่น XLS เรามีไฟในส่วนของตัวไล่ฝ้ากระจกหลังมาให้แล้วนะคะ ในตัวรุ่น XLS ค่ะกันชนท้ายนะคะคันนี้น้องดาก็อัปเกรดนะคะเปลี่ยนกันชนท้ายเดิมสีเดียวกับตัวรถเราถอดออกนะคะ แล้วก็ติดกันชนท้ายเหล็กของตัว Outlander เพื่อเข้ารองรับกับตัว roll bar และห่วงโอเมก้าเช่นกันนะคะ รุ่น XLS มีบันไดเหยียบด้านข้างมาให้แล้วนะคะสำหรับตัวรุ่นนี้เลยนะคะ ของตัวรุ่นเกียร์ออโต้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแคปหรือ 4 ประตูนะคะ สเปคของเขาก็จะใกล้เคียงกันแบบนี้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ราคาพิเศษมากๆเลยอย่างที่เราแจ้งไป 779,000 บาท ถือว่าเป็น 4 ประตูออโต้ที่ออปชั่นมาเต็มน่าสนใจ แล้วก็น่าใช้งานนะคะ ตัวนี้เท่ไม่แพ้กับแบรนด์ไหนเลยนะคะ ลูกค้าเท่าที่น้องดาขายมานะคะ ก็ลูกค้าชื่นชอบกันมากๆเลยนะคะ ในการตกแต่งรถนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจการออกรถฟอร์ดนะคะ ทุกรุ่นนะคะ อยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่น้องดาไปทุกที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็มีทีมไฟแนนซ์เก่งๆ วิ่งเซ็นให้ถึงที่หน้าบ้านนะคะ ลูกค้าปลอดภัย 100%แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่วยลูกค้าช่วยกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ กด subscribe ให้กับน้องดาด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาในการรีวิวรถทุกคันให้กับลูกค้าดูค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ